อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลงดันสตูปเวลห้าแปดนะครับ อ่าเดี๋ยวให้คุณบิ๊กอธิบายช่วงหนึ่งเดี๋ยวผมอธิบายตามนะครับ อ่า เว็บแรก เว็บ เว็บแรกนี่จะเป็น มากี่รอบนะสามรอบใช่ไหม โอ้โห อืม เป็นโมบายอีกแล้ว อันนี้ไม่ไม่ได้ใส่ประดับนะ ใช่ติดบัฟติดบัฟสิบห้าวิ มันเสริมมันเสริมมันเสริมลูกธนูธาตุเข้าไปไง สามสามแสนหก สามหมื่นหก สามหมื่นหกครับ ผมติดที่โดยไม่บัฟก็ประมาณสามหมื่นห้าครับ สองหมื่นสี่สองหมื่นสี่ ของของยังไม่พร้อมของยังไม่พร้อมตอนเนี้ย สี่หมื่นครับ สี่หมื่นสิบละไม่มีแค่ถึงแค่สามหมื่นสามหมื่นห้า สองหมื่นสี่อยู่ประมาณสองหมื่นสี่ ผมอะ แต่เนี้ยแต่เนี้ยคุณบิ๊ก แต่ แต่เนี้ย อันเนี้ยคุณบิ๊กต้องตีนะ ตีดิ โอเคยืนแทงไปยืนแทงไป รอเวฟแรก อู้ไม่ทัน ทัน เวฟแรกต้องต้องดูหัวต้องดูหัวคน มันมันจะระเบิดใครใครติดใครติด buff อ่ะใครติด buff อ่ะ คนที่ติด buff มันจะระเบิดเนี่ย ยิงมอนตัวเล็กนะอันเนี้ยยิงมอนตัวเล็ก เดี๋ยวมันจะติดแข็งยิงมอนตัวเล็ก เห็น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  ตีลูกน้องก่อน ตีลูกน้องก่อน <laughs> โอ้ คือแบบ คือมันกว้างมันกว้างมันกว้างจริง ลูกน้องมาอีกแล้ว คืออยู่คนละมุมเลยอ่ะตัวตัวไอ้เนี่ยตัว damage อะ อยู่คนละมุมไปเลยอยู่คนละมุมไปเลยอยู่คนละคนละ ไม่อยู่ใกล้ผมนะอยู่คนละมุมไปเลย อยู่คนละฟากกันไปเลย นั่นไง เนี่ย ถ้าถ้าโดนถ้าโดนปุ๊บก็ต้องโดนคนหนึ่งให้โดนคนเดียวพออย่าโดนหลายคน อ่าฮะ ตีลูกน้องให้ตายก่อน ตีลูกน้องก่อนนะ โอเคลูกน้องหมดละตีบอสได้ ทิ้งโอ้ยทิ้ง โอ้สุอุตส่าห์ออกห่างแล้วนะ แต่ออกห่างมาเยอะแล้วนะ อืม อย่ามาใกล้ผมดิ เว็บเว็บหลบ หลบเว็บหลบเว็บ นี่ไง แข็งแล้วเนี่ย เอ ลูกน้องมาอีกแล้วเว้ย ร่วง เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจบภาคก่อนแล้วกัน สบิ๊กตีลูกน้องไปบางๆก่อนแล้วกัน ติด จับไม่ได้ ใช่ดัน ดัน ดันนี้ต้อง ดันนี้ออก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 จากผมนะ ไม่ เอาเอาเอาอย่างนี้ผมจะบอกว่าใครติดน้ำแข็งบนหัวให้ออกจากเพื่อน ดีที่สุด เว็บนี้วิ่งนะ ตีลูกน้อง เออ damage ยังไงก็ตายครับเพราะว่า damage มัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เราเรา เราไอ้นี่ไงเราไม่ได้อัพอัพชุดมาเราไม่ได้อัพชุดมา ก็เลย ใช่ใช่ไม่พับกันตายก็พอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยตะบิ๊กตี ตะบิ๊กตี ตะบิ๊กตีเลยตะบิ๊กตีเลย ตีตีไปเลยหมุนหมดมาข้างแล้วตีตีให้ตายไปเลยจะได้จบไป โอ้ตาย <laughs> อันนี้คือทดสอบใช่ไหมอันนี้คือทดสอบก่อน เกินเวลาครับ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ อ่า จัดไป เว็บแรก หลบ เว็บนี้ตีลูกน้องให้ให้ตาบิ๊ก ตีลูกน้อง <coughs> อันนี้ออกห่างจากผม เอ่อ อันนี้วิ่งวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งวิ่งเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อย <laughs> จะวิ่งไหนแบบไหน เออประมาณ ไม่มีไม่มีไม่ใช่อย่างแรก ต้องโดนตีก่อน <laughs> ใจเย็น สามหมื่นเหรียญฮ่องกงนี่กี่ กี่แสนแล้วพี่ กี่แสน กี่แสนวะน่ะ กี่บาท สามหมื่น ก็แสนแสนแสนสอง อืมยาว ยาวไปเลยยาวไปเลย ผมไม่มีอะไรถาม อืม <laughs> ก็หนึ่งไป <laughs> ไม่เหลือ <laughs> ค่า ค่าเงินค่าเงินต่างกัน หลบ skill wave แรกไป wave แรกหลบ พระล่วง พระล่วง <laughs> ดูง่ายๆคือเลือดบอสอะดูตรงเลือดบอสอะ ถึง wave แต่ละ wave อะมันจะ skill แตกต่างกันเนี่ยนิดเดียวไม่เยอะ สังเกตตรงเลือดบอสอะดีๆไม่เยอะ <laughs> เซิร์ฟสี่ก็จะมาแล้วเอามาทำไมเนี่ยอีก ก็ ก็ก็ลองไปตั้งดูลองไปตั้งเล่นๆดู อ๋อตั้งไว้สี่สี่หมื่นห้าแล้วก็ แล้วก็ต่อลงมาใช่ไหม เหรียญฮ่องกงนะจ๊ะเหรียญฮ่องกงไม่ใช่เหรียญไอ้นี่ธรรมดานะ ที่ ที่ไหนน่ะ <laughs> รอบนี้กูไม่ตาย แข็งแข็งรอบนี้แข็ง รอบนี้ถึก ใช่อ่ะ โอ้โหหลบไม่ทัน ขาสั้นไหมขาสั้นผมนี่ขาสั้นเห็นไหมร่วงร่วงเลยเนี่ยขาสั้นเนี่ย <laughs> เว็บเว็บเว็บเหลือเลือดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย <laughs> ขาสั้น ตายแล้ว โอเคลงดันห้าแปดประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมีอะไรก็ถามใน คอมเมนต์แล้วกันนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมไปตอบให้ ขอบคุณครับ ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด